นะคะวันนี้จะมาร้องให้ได้รับฟังกันนะคะคู่กับพี่อ๊อฟ ศุภณัฐเลยทีเดียวร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ <laughs> ค่ะกับผลงานเพลงนี้คุณชายติดหรูคุณหนูติดดินค่ะ มาแล้ว
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ มาสนุกกับเพลงประกอบละครสักนิดเลยครับช่วยร้องได้ก็ช่วยร้องนะ
ผู้ชายยังสองหาเธออะไร
ยังไงไงมาพูดจาอย่างนี้
แต่เบิ่งโดนโดนบ่เห็นอีหยังสิดี
มาตาที่ดูดีๆเดี๋ยวก็จะเจอ
เดี๋ยวที่ไปก็คงบ่พอดอกน้อง
พอพอพอไปเหยียบคนเดียวเลยเธอ
โอ้สิพาลาเกิดมาเพิ่งพบเพิ่งเจอ
มากนะเธอจริงจังมาไปไม่ดี
โอ้คุณชายที่รู้
โอ้คุณหนูติดดิน
อย่ามาเล่นลิ้น
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อย่ามายั่วโมโห
ก็เขาไปยั่วคนดี
เดี๋ยวมันเหนียวสักที
ก็ขออีกทีก็แล้วกัน
อย่ามาลำบากเป็นไฟลามทุ่งจังสี
ไหนไหนดูสิทำไมหน้าแดงอย่างนั้นน่ะ
คนคือเจ้าทั้งหมูทั้งลมทั้งวัน
ตกลงว่าฉันมีแม่อีกคนแล้วสิ
โอ้คุณชายที่รู้
โอ้คุณหนูติดดิน
อย่ามาเล่นลิ้น
ไม่ว่าอะไร
อย่ามายั่วโมโห
ก็เขาไปยั่วคนดี
เดี๋ยวมันเหนียวสักที
ก็ขออีกทีก็แล้วกัน
เชิญค่ะเชิญ
เอาตัวเล็กตัวเล็กด้านหน้า เอาเซิร์ฟให้แม่แม่พ่อพ่อดูหน่อยอ่ะนี่มันต้อง
สุดยอดเลย
มาด้านหลังถ้าอิ่มแล้วเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะฮะ จัดเพลงมาเต็มที่เลย
อย่ามาลำบากเป็นไฟลามทุ่งจังสี
ไหนไหนดูสิทำไมน้ำแดงอย่างนั้นล่ะ
คนคือเจ้าทั้งหมูทั้งลมทั้งวัน
ตกลงว่าฉันมีแม่อีกคนแล้วสิ
โอ้คุณชายที่รู้
โอ้คุณหนูติดดิน
อย่ามาเล่นลิ้น
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อย่ามายั่วโมโห
ก็เขาไปยั่วคนดี
เดี๋ยวมันเหนียวสักที
ก็ขออีกทีก็แล้ วกัน
เอ๊ะดูมันเดียวสักที
ขอหอมอีกทีก็แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ น้องร้องได้ด้วย
ได้ด้วยแสดงว่าดูละครใช่ไหม
นะคะดูละครด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลย
ดูป่ะ
ไม่ได้ดู
ถ้าไม่ดูไม่ต้องตอบลูกพี่จะถามคนที่เขาดู
อ่านะคะ
<laughs> อะไรเลย
ก็ในวันนี้เอิ้นขวัญก็คงนะคะส่งหน้าที่ให้กับพี่อ๊อฟต่อนะคะขอให้มีความสุขมากๆทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะคือหน้าที่
ขอบคุณมากมาก ขอบคุณมาก ครับผม